โอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ เห็นเห็นว่ามันมีนะคือมีข่าวดีครับ คือตอนนี้เขาแจก skin raptor ฟรีนะก็อาจจะรู้กันแล้วนะแต่ว่า มันเข้าเกมมานะจากเออช่วงเช้าผมอาจจะไม่ได้อัดคลิปนะครับผม อ๋อละ อืม นี่ อ่าเล็ก อันนี้เป็น อืมสีนี้ดูสวยนะ โอเคนะเดี๋ยวผมจะทำการลุกขึ้น ลุกขึ้นยัง ลุกขึ้นมันจะวิ่งได้โอเคตอนนี้ลุกขึ้นแล้วนะครับผม ซึ่งมันก็มีนะครับผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะแต่มันคือ skin นะครับผม เดี๋ยวลองดูสิ อืมโอเคนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาใน YouTube นะ อืม
Boy, I often would ask my blessed mother
เอ่ อ
to tell me the histories of the gods, of their great loves and their burning hatreds. And she told me stories of paradise, Elysium, and of their places of judgment, the underworld.
To kill another is to take away their past, their present,
ดูเหมือนว่าจะเป็น เอ่อ
and their future.
ศตวรรษจีนหรือเปล่าครับ
When the time comes,
ผมก็ไม่รู้นะศตวรรษจีนหรือเปล่า
you must do your duty without hesitation.
มาดูก่อน
Their present and their future. When the time comes, you must do your duty without hesitation.
มันจะเป็นโฆษณา
Now my stars.
โอ เคก็
And this is no afterlife. If it were, I would see my wife again. I would hold my son in my arms.
I found in my life that a sense of loss is inescapable.
นี่เป็นพวกเอนแกรม
Death smiles at us all in its time.
แกรมนี่ เหล็กของ เหล็กของ ไม้พวกอะไร เงี้ย
This place contains more wonders than you can dream of. Secrets that only I can unlock.
นี่ผมเรียกเล็ก
Secrets meant for me alone.
ระเบิดเพลิง
Can you feel it? The balance of nature has been altered.
ก็คนขี่ไดโนเสาร์มีไอคิโร่
There is someone out there who may change our fate,
มีไทรเซราทอป มีคน ธรรมดาที่ไม่ได้ขี่
who could lead us out of the darkness.
นี่ไทรเซ รา ทอป
And yet I wonder, hunted
ทีเร็ก
and alone on this strange new world,
แน่ๆใช่ที เร็กจริง
will she be able to survive?
ด้วย ก็สเตโกแล้วมาดูกัน หัวแตก ธนูค่ะ แล้วก็โอเคนี้จะใส่เกาะเลยคือลัตเตอร์ โอ้ลัตเตอร์ตุยไปแล้ว
Good boy.
เบื่อ โอเคนะครับตอนนี้ได้กลับเข้ามาในเกมแล้วนะครับ skin ละเตอร์ skin ละเตอร์ นี่ครับ skin อาร์คละเตอร์นะ ไหนลองใส่เข้าไปในลัตเตอร์ดูสิ นี่ครับลัตเตอร์ผมเลยค่ะ เลย มาเดี๋ยวเราเอา ก่อนนะครับผม ตอนนี้นะครับ โอเคตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาลัตเตอร์ไปลุยเลยนะ นี่ว่ายน้ำช้า ได้เวลาฟาร์มเลเวลของลัตเตอร์ผมด้วย นี่เป็นลัตเตอร์ตัวใหม่นะครับผมพอดีว่าตัวเก่าจาก อี พี แรกๆนะที่ผมจับทีเล็กอ่ะคือมันตายนะครับมันตุยมันตุยผมก็เลยจับตัวใหม่นะครับซึ่งผมไม่ได้อัดให้ดูในตอนจับตัวใหม่คือตัวตัวเก่าผมไม่ได้อัดให้ด้วย เพราะว่าตอนนั้นลืมอัด เว้ย เว้ยค่าสลบขึ้นเลยนะครับผมค่าสลบขึ้น เดี๋ยวทิ้งไฟเบอร์เบอร์รี่ ไม้ เทป แรปเตอร์ขึ้นค่าสลบง่ายนะครับผมลืมบอก แต่ว่าเต่าทำค่าสลบด้วยแฮะแปลกๆนะครับตัวนี้ผมก็จะทำการวิ่งไปแล้วก็วิ่งไป เฮ้ย ใครกัดเนี่ย โอ้คอมปี้ อืม ใช้กับสามใช้เซราทอปนะครับเพราะว่าจะกิน นี่พาราซอส บนขาเหมือนกัน แค่อัลฟาที่เป็นไม่อัลฟา นอกจากอัลฟากาโนอัลฟาแรปเตอร์ ก็เหมือนกัน ยำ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  แอโดย ยำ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 นี่อีกวาโนดอนนะคะไม่ใช่แบบเตอร์อีกัวโนดอน นี่ค่าสลบเริ่มขึ้นนะครับผม อุ้ยค่าสลบขึ้นเป็นหลักร้อยแล้วครับผม จะต้องหาเบอร์รี่ขาวนะครับผม เดี๋ยวดูในร้านค้าก่อนนะครับร้านค้าโอเคอันนี้มีแจกนะครับผม อุปกรณ์การว่ายน้ำนะครับโอ้ย พาพีรันย่ากับ พาพีรันย่า พาพีรันย่า รู้จักคำนี้หรือเปล่าครับลากปลาลงไปกินในน้ำเอ้ยลากปลาลงมากินลากปลาขึ้นมากินบนบก โอ้ย โอ้ยเธอระเบิด ขึ้น target ไปเลย เฮ้ยลูกหนูไหวหรือเปล่า ไม่ได้กันหรอก เจ้าเฟื่อวัน เฮ้ย ปาปิลันยู อือ เฮ้ยลูกลูก ลูกหนูหนูอย่าไปไหน หนู หนูหนีกันลูก หนูสู้ในน้ำไม่ได้ก็โล่ตามพ่อมา ดีก็ซี่เดี๋ยวตุยกันหมด โอ้ เฮ้ยมาลุมสองแบบนี้ไม่ไหวนะเฮ้ยเดี๋ยวบอสช่วย จื้อ จื้อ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  เฮ้ยแน่จริงก็มาสิโอ้ย เดินไม่ได้ โอ้ย หัวไม่ได้ ฉับฉับ โอ้ยเขาสลบเขาสลบขึ้น นี่จะ โอ้ย โอ้ยมึนมึนมึน โอ้ย โอเคนะครับตอนนี้ นี่นะครับนี่นี่นี่ลิลลี่สาวนะครับ จับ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  โอ้ยโอ้ย นี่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  โอ้ยนี่นี่ เฮ้ยพาราโซวิ่งหนีตัวอะไรมาครับ โอลัตเตอร์นี่เอง เดี๋ยวนี้เจ้าลัตเตอร์เราเป็นพวกเดียวกันนะ จ้า ฮ่าฮ่า โอ้ย ไม่นะผมไม่สามารถสู้ลัตเตอร์ตัวนั้นได้นะครับ โอ้ยดูนี่สิครับผมซาก เนี่ยซากอะ นี่ซากก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไหวนะครับผมเพราะว่ามีคนซ้อมให้แล้วอือฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะกินพิซซ่าเลยนะ อืมพิซซ่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อืมดูถุงที่มีถุงมีอะไร แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีของมันก็น่าจะดูดของมาแล้วนี่ มีลูกธนูนะครับผมไม่เอาไม่เอา ธนู เพื่อเช็ค หนีสิครับผมจะรออะไร โอ้ตอนนี้เข้ามาอยู่ในแถว เออเสาเขียวแล้วนะครับผม ตอนนี้ เสาเขียวอยู่แถวบ้านผมผมก็น่าจะเดินลงมาได้ แล้วครับผมก็ไม่ได้ตั้งใจมาหรอกแค่ถึงทางก็เจอ นะครับผมก็ลอง คือบางครั้งผมก็เอานกนะครับ มาบินดูนะครับคือตอนแรกผมจะสำรวจเสาเขียวไงคือคิดว่าเสาเขียวน่าจะอยู่ใกล้แล้วก็อยู่ใกล้จริงๆด้วยนะครับผมในตอนที่ผมไม่ได้อัดคลิปนะ อืม อุ้ยเดี๋ยวไม่อยากสู้กับมัน มันโหด วิ่งวิ่งวิ่ง แต่ละเตอร์โดนอะไรกัดก็ขึ้นค่าสรุปแล้วเหรอเนี่ย ไม่สิโดนอะไรตีก็ค่ามีค่าสรุปแล้วเหรอเนี่ย อืม อือหือ โอ้พีรันเนี่ย ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเลยนะครับผมบ๊ายบาย แง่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 